รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คือจะด่าเรื่องงานเรื่องอะไรจะมาปิดล้อมเลยก็ปิดมาก็มาสิมาด่าอนาโตมี่หนูทำไมเนี่ย ในโซเชียลค่ะเขาก็ด่าเอาอีนี่ออกไปเลยนะไม่อย่างนั้นเนี่ยนางจะไปเอาม็อบมาปิดเลยนะ
ระบบโซเชียล
ตอนดิฉันตัดสินนะดิฉันใช้สมองกับใจดิฉันไม่ได้ใช้หนังกำพร้าเลยชั้นไหนมาตัดสินเขาได้ก็ เป็นครั้งแรกในชีวิตนะพี่ ที่ยืนแล้วเหมือนกับความว่างเปล่าที่ยืนได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาของรายการในคืนนี้ซึ่งเป็นเรื่องราวดีๆของนักร้องหญิงที่เรารู้จักเป็นอย่างดีนะครับมีข่าวประชาสัมพันธ์โครงการดีๆมาฝากก่อนครับโครงการพลังคนสร้างสรรค์โลกรวมพลังตามรอยพ่อของแผ่นดินปีนี้ปีที่สามแล้วนะครับรายการเจาะใจร่วมกับสถาบันเศรษฐกิจพอเพียงมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดทำขึ้นเพื่อฟื้นฟูพัฒนานำศาสตร์ของพระราชามา มาดูแลการจัดการน้ำป่าดินทุ่งนาของพื้นที่ลุ่มน้ำป่าสักครับซึ่งเป็นแนวทางตามพระราชดำริครับปีนี้จะมีนักแสดงรับเชิญมาร่วมงานสี่ท่านเหมือนเคยนะครับน้องแพนเค้กน้องซีศิวัฒน์น้องก้าวจิรายุแล้วก็น้องบอยพิษณุครับนำขบวนกันไปทำกิจกรรมตลอด เก้าวันในเส้นทางจังหวัดลพบุรีตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงยี่สิบหกกรกฎาคมนี้นะครับซึ่งเนื้อหาจะเป็นอะไรบ้างนั้นก็จะอยู่ในรายการเจาะใจด้วยและในรายการในคืนนี้ก็จะมีบางตัวอย่างเพื่อเรียกน้ำย่อยมาให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยนะครับ มาถึงแขกรับเชิญของรายการในคืนนี้ครับครั้งหนึ่งเธอเคยเป็นแขกรับเชิญในรายการเจาะใจ เล่าให้ฟังถึงแรงบันดาลใจที่อยากจะใช้ชีวิตความฝันที่อยากจะเป็นนักร้องและวันนี้เมื่อเวลาผ่านไปหลายปีเส้นทางชีวิตที่อยากจะเป็นนักร้องนั้นได้ถูกรับประกันคุณภาพโดยสิ่งต่างๆงานต่างๆที่เธอนำเสนอมากมายวันนี้เธอกลายเป็นนักร้องแถวหน้าเป็นโค้ชหญิงเพียงคนเดียวของรายการประกวดร้องเพลง The Voice ที่โด่งดังเป็นพิธีกรเป็นนักเขียนและก็เป็นคนหนึ่งที่คนทุกคนบอกว่าเธอทำให้ชีวิตเรามีความสุขจากเสียงจากรอยยิ้มจากมุกตลกจากบุคลิกเฉพาะตัวแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เธอเป็นและน่าจะเป็นประโยชน์กับรายการก็คือ เธอเป็นคนสนใจเรื่องรอบๆตัวเป็นคนสนใจความคิดของตัวเองว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกำลังมีอะไรและเราจะไปอย่างไรต่อไปขอต้อนรับคุณเจนนิเฟอร์คิมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะถ้าพูดถึงในรายการเจาะใจนี่คือหลายปี
นานมาก โหจนแก่แล้วพี่มาอีกทีดิฉันก็แก่แล้วค่ะ
<laughs> อย่าใช้คำว่าแก่เลยเพราะว่าเราไม่รู้อายุขัยจริงของเรา
อายุไข
เอาจริงปะล่ะสมมติคุณอายุสิบแปดแต่คุณตายตอนอายุยี่สิบ สิบแปดนี่ถือว่าแก่มากแล้วนะอีกสองปีตายถูกปะโอเคนะวันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะมาคุยกันเพราะว่ามีหลายเรื่องที่ที่เป็นงานที่ทำผมเพิ่งรู้มาเจอครั้งนี้ผมถึงเพิ่งรู้ว่าอ๋อคุณร้องเพลงแล้วยังมีเวลาไปเขียนคอลัมน์
ภาคบังคับ
จริงว่า
มันเป็นการระบายอารมณ์อย่างหนึ่งมัน
อ่าเขียนเรื่องชีวิตทั่วไปที่เราเจอเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะใช่เขียนเขียนมา
กี่ปีแล้ว
แปดเก้า ปีแล้วค่ะ
อ๋อ
เขียนให้กับวอลลุ่มเพิ่งเลิกเขียนไปวอลลุ่ม
อ่าหนังสือวอลลุ่มคมชัดลึก
คมชัดลึกทุกวันจันทร์
ฮะ
และเป็นคนที่พิมพ์ไม่ค่อยเก่งอ่ะ
อ่า
พิมพ์ช้ามากแต่เขียนไวมากเป็นคนเขียนใช้ปากกากับกระดาษ
ครับ อ๋อใช้ลายมือเลย
เอสี่ ใช้ลายมือเขียนอย่างเงี้ยเขียนเขียนแล้วก็ให้ผู้
ส่งต้นฉบับเป็นลายมือเลย
ให้ผู้จัดการพิมพ์พิมพ์ส่งไปมันเป็นการขัดเกลาจิตใจเราอย่างหนึ่งนะคะพี่ในช่วงเวลาที่ที่เราเขียนค่ะ
อ๋ อ คืองานจะหนักยังไงซ้อมคอนเสิร์ตเสร็จมีนู่นนี่ก็ยังต้องเขียน
คือมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราไม่ทำไม่ได้มันเหมือนวันนี้เหนื่อยมากฉันไม่แปรงฟันไม่น่าจะใช่ไม่ได้
ครับ ไม่ได้ มีนักเขียนหลายคนเขาบอกว่าการบังคับตัวเองให้มีคอลัมน์เนี่ยเป็นวิธีที่ดีมันจะสร้างความอดทนแล้วมันจะตัดความขี้เกียจตัดหลายๆอย่างใช่ไหมโอเคมาเรื่องตัวตนของคุณคิมดีกว่าคุณเคยพูดกับใครสักคนแล้วมีข้อมูลบอกว่ามันเหมือนมีคนสองคนอยู่ในร่างนี้คนหนึ่งคือเจนนิเฟอร์คิมอีกคนคือคุณนายพรพันธ์ชุนหชัยมันคือยังไงครับ
ใช่ใช่ใช่ ทีแรกก็ไม่ไม่รู้
อืม
จนกระทั่งลูกน้องเขาได้บอกว่าคุณพีคุณพีทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
คุณพีคือใคร
พีเนี่ยย่อมาจากพรพันธ์ P O R N P A N อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคุณพีมาจากคุณนี่แหละ
ค่ะพรพันธ์บอกคุณพีคุณพีทำอย่างนี้ไม่ได้อันเนี้ยสงวนสิทธิ์ไว้เฉพาะคุณคิมทำได้แล้วก็ยังงงว่ามันเกิดอะไร
เออมันคืออะไร
พอมามาคิดจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนเราคุณพีคือกลับมาเป็นเรา
อืม
โวยวายโวกเวกไม่พอใจก็โต้ตอบไปหรืออะไรไปหรือคิดอะไรที่มันง่ายๆอ่ะไม่คิดถึงผลที่ตามมา
อ๋อ อ่าฮะ
คือก็เราเป็นแค่ชาวบ้าน
คุณคุณพรพันธ์เป็นชาวบ้านเป็นปุถุชน
คนธรรมดาคนหนึ่ง ใช่อ่ะเป็นอาเจกอาอึมคนหนึ่งอย่างเงี้ย
อ่า <laughs> อ่า
แต่คุณคิมเนี่ยเป็นนักร้อง
อืม
เป็นคนของประชาชน
อืม
บางสิ่งเนี่ยทำได้อย่างเช่นว่าสมมุติว่าเวลาเราจะไปติดต่อเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งแล้วจะให้มันง่ายขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ ครับเราจะต้องไปในฐานะคุณคิม
หรือจะจะคุยกับเขา เราจะต้องไปในฐานะคุณคิมนั่งต้องแต่งเต็มแล้วก็ว่าเออพี่คะคือจะมาเราก็เรียงคิวตามคิวเขานะพอถึงคิวเราเนี่ยมันเหมือนกับมันจะเร็วขึ้นมันจะคล่องขึ้น
ครับครับครับ มันจะดี ไม่ว่าจะคุยกับใครก็ตามมันพอเป็นคุณคิม
เหมือนกับแบบเขารู้จักเราแล้วแต่ถ้าหน้าไม่แต่งมาทำไม
อ่า เอื้ม
มาทำไม
เอื้มหรือมาทำไม
ใครอะไรอ่ะเซ็นนี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินไปช่องนู้นนะแล้วเดี๋ยวกลับมาช่องนี้อีกนะไป
เฮ้ยเดี๋ยวคิมคุณเป็นคนของประชาชนมาเกินสิบปีแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ถึงยี่สิบไหม
ก็จริงๆแล้วร้องเพลงมาเกือบสามสิบปีแล้วแต่ว่าเป็นที่รู้จักเนี่ยเกือบสิบปี
คุณยังอยู่สามารถแบบ ล้างหน้าแล้วคุณยังจำไม่ได้อยู่เหรอ
โอ้โหพี่
จริงเหรอ
ยามตึกแกรมมี่ไม่ให้ขึ้นตึกอะจริงจริง
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงจริง
ทุกวันนี้นะ
ทุกวันนี้
นี่แสดงว่าหน้านี้กับหน้าจริงคุณต่างกันเยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกวันนี้กลัวเสียใจมากกว่ากลัวเสียฟอร์มไม่เคยกลัวเสียฟอร์มกลัวเสียใจ
อ่า อ่า
ผู้จัดการจะต้องเดินถ้าหน้าไม่แต่งผู้จัดการบอกว่าอ่ะเร็วๆคุณเคมคุณเคมคุณเจนนิเฟอร์คิม
อ๋อต้องมีแผนกเรียกให้ให้ยามได้ยินด้วย
คือเพื่อให้ เพื่อ ให้ยามได้ยิน
ว่าไอ้ซิมข้างหลังเนี่ยเป็นเจนนิเฟอร์คิม
ไอ พี่อย่าว่างุนงิดที่ที่หนูหนักใจที่สุดนะ
ชอบชอบ
ตอนที่จอดรถถ้าเป็นบางที่ต้องแลกบัตร เราเราบอกว่า ข้างหน้าติดแล้วนะเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะสมมุติ The Voice อย่างเงี้ย
อ่าเขาจะมีป้ายไว้ติดหน้ารถให้รู้ว่านี่คือ
ป้ายข้างหน้าเลยว่าวี ไอ พี all area บ้าบอคอแตกเขียนไว้ข้างหน้า
เออเป็น ทีมงานอะไรอ่ะ ป้ายผ่านอ่ะ
ป้ายผ่านอะ รปภยืน ส่องนึกในใจมึงจะส่องกูอีกนานไหม ส่องส่องส่องแล้วจนบอก <laughs> นุชข้างหลังว่าคุณคิมคุณคิมเขาบอกคิมไหน
อ๋อหน้าไม่ได้แต่ง
แล้วเราก็เลยยินนะโอ๊ยหน้าไม่ได้แต่ง ตะโกนไวๆคือได้ยินเสียงโหวกเวกอะ
เออ
ไม่รู้ว่าจำได้ว่าเป็นเจนนิเฟอร์คิมหรืออีอีซิมนี่น่ารำคาญเข้าไปเถอะ
คงยามคงคิดว่าแม่ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยพยายามขโมยบัตรอะไรบางอย่างมาเพื่อจะเข้าไปในโซน คงมาเชียร์ลูกอะลักษณะ
บางวันแต่งหน้าแน่นเลยนะแล้วจะโกรธมากนะพี่คือโกรธไปขำไป
อ่า คือ
ยืนติดกันเงี้ยซื้อของยืนติดกัน
อ่า
ใช่ป่ะใช่ป่ะกูแต่งหน้าแน่นขนาดนี้ไม่ใช่อีกแล้ว คือคือนึกออกไหมพี่
อ่านึกออกนึกออก
คือคนน่ะต่อให้แต่งหน้าแน่นเขาก็ยังจำไม่ได้มันไม่ใช่ใครเลยจะจำเราได้ทั้งหมดนะ
ไม่จริงๆหน้าคุณเนี่ย ได้ถูกเผยแพร่ผ่านสื่อเยอะมากนะในเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมาน่าจะพอจำได้แล้วนะ
พี่เขาจำคนที่เขารักได้แต่เขาจำคนที่เขาเกลียดไม่ค่อยได้นะมึง
อ๋อ โอเคอาจจะไม่ได้นั่งอยู่ในหัวใจเขา
อ่า
คำถามครับช่วยวิเคราะห์ให้หน่อยว่าคุณพรพันธ์เนี่ย อธิบายความที่เธอเป็นคนยังไงบุคลิกแบบไหนยังไงและเจนนิเฟอร์คิมเนี่ยเธอเป็นยังไงบุคลิกแบบไหนยังไงแล้วทำไมสองคนนี้จึงต่างกันเออ
อย่างตะกี้เนี่ยที่
มันมาเพราะงานหรือมันมาเพราะอะไรอ่ะ
อย่างอ้าวที่คุณพีก่อนนะคะคุณพรพันธ์เวลาที่หนูว่าเนี่ยคุณพีบางทีมันหลุดออกมานะพี่ยืนอยู่ในบนเวทีก็หลุดหรือสัมภาษณ์อะไรก็หลุดออกมาจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นคุณคิมต้องรักษามาตรฐานต่างๆระดับต่างๆมันจะมีมาตรฐานของ
อ่าแบบว่า อืม
ทั้งวัยวุฒิคุณวุฒิทุกอย่างทั้งชื่อเสียงทั้งอะไรมันจะอยู่ในนั้น
ครับ
มันจะต้องเป็นเป็นแบบอย่างที่ดีนะ
ใช่บางอันมันก็ไม่ควรพูดแม้ว่าจะเป็นการแสดงตัวตนที่แท้จริงแต่มันไม่เหมาะสมก็ไม่ควรทำ
ในเรื่องต่างๆใช่ อ่าใช่แต่
เจนนิเฟอร์คิมต้องเป็นอย่างนี้ แต่คุณพีตัวจริง
คุณพีเนี่ยสมมุติเจอเจอเจออย่าง
สถุนมากหรือไง
ไม่ใช่พี่คือใจของหนูอะไม่ว่าจะเป็นคุณพีหรือคุณคิมใจก็เหมือนกันคือเป็นคนปากร้ายใจดีอย่างเงี้ยแบบเนี้ย
ค่ะ อืม
แบบอย่างเงี้ยตรงเนี้ยตรงๆ
ค่ะ
แต่เวลาที่เป็นคุณพีจะพูดตรงได้เป็นคุณคิมจะต้องพูดอ้อมๆไปนิดนึงอย่าตรงเกินไปอย่างเขาบอกว่า
อย่าตรงเกินไปมันดูรุนแรง
ทำไมตัวจริงไม่เห็นสวยเลย นี่สวยแล้วเหรอนี่แต่งแล้วเหรอไม่เห็นสวยเลยทำทำไมแต่งแล้วยังไม่สวยถ้าเป็นคุณพี
ถ้าเป็นคุณพีเอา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 ถ้าเป็นคุณคิมก่อนจะตอบว่าถ้าเป็นคุณคิม
โถ อุตส่าห์ทำมันก็ได้แค่เนี้ยพี่ตามบุญตามกรรม
เออ
เออ
ถ้าเป็นคุณพี โอเคเข้าใจมันเป็นปุถุชนน่ะอาจจะเป็นคนปากร้ายปากจัดอันนี้คือคุณพีปุถุชน
คือคือคือคุณพีเนี่ยคิดอะไรก็พูดออกไป
อ่าไม่กรองเท่าไหร่
แต่ถ้าคุณคิมเนี่ย
ก็ควรจะกรอง
คิดอะไรแล้วหันไปอืม
สำหรับผมนะอันเนี้ยไม่ใช่การโกหกหรือการดัดกิริยาให้มันกลายเป็น
มันมีมารยาทมากขึ้นดีกว่าพี่
แกล้งแสดงแต่มันคือการระมัดระวังว่า
ใช่
เมื่อเป็นเจนนิเฟอร์คิมแล้วอย่าไปสร้างความเดือดร้อนหรือแบบอย่างที่ไม่ดี
คือคือคือเจนนิเฟอร์คิมเนี่ยมีกฎข้อหนึ่ง
อะไรแค่นั้นเองใช่ไหม
คุณทำให้คนรักคุณไม่ได้ไม่เป็นไร
เออ
อย่าทำให้คนเสียใจคุณเจนนิเฟอร์คิมจะต้องถนอมน้ำใจคนมากๆแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งต่างๆอะไรก็เอาไม่เป็นไรฉันผิดก็ได้
เออ อันนี้คือประสบการณ์สอนให้รู้ว่าเป็นเจนนิเฟอร์คิมทำให้คนรักไม่ได้แต่อย่าทำให้เขาเสียใจ
ค่ะอย่าทำให้เขาเสียใจ
ไม่จริง อะไรที่คุณสะเทือนใจที่สุด
มาด่าอนาโตมี่หนูทำไมเนี่ยโดนด่าอีกปะ
<laughs>
เราไม่สามารถจะบังคับใครได้หรอกสิ่งที่เราบังคับแต่คือบังคับตัวเอง ชอบร้องเพลงชอบไปกินไปชิมอาหารกินมาก่อนจริงๆนะพี่ชีวิตนี้
อ่าก็นั่นแหละ ชีวิตมันถึงต้องไปดูดไขมันนะ อ่า
แล้วมันจะดีที่สุดถ้าวันหนึ่งคุณสามารถคิดคำคมของตัวเอง เพื่อเตือนใจคุณเอง อันนี้เนี่ยต่อเนื่อง
นี่ถ้าเอามาแล้วไม่ดีผมต้องบอกว่าไม่ดีใช่ไหม
แล้วแต่แล้วแต่เงียแล้วแต่เงีย
โอเคโอเค
สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย ดัชชี่ประโยชน์ดีๆทุกเวลา
ก็ตั้งแต่สามเมษายนห้าหกมาแล้วเนี่ยพระองค์ท่านประชวรอยู่ในโรงพยาบาลแท้ๆท่านยังตรัสแล้วก็เป็นห่วงว่าเนี่ยลุ่มป่าสักเนี่ยจัดการยากที่สุดเพราะว่ามีน้ำตั้ง ห้าพัน กว่าล้านลูกบาศก์เมตรแต่ว่าน้ำมันเก็บได้ไม่ถึงพันนี่เอลนิโยจะลงหนักอีกแล้วในรอบห้าปีนี้ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยเดี๋ยวจะลุกลามไปทั่วโลกเลยถ้าจะร่วมมือกันทำอย่างจริงจังเนี่ยเราก็จะไม่ต้องเผชิญกับภัยแล้ง
เราพยายามทำให้มีพื้นที่เก็บกักน้ำให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อช่วยเหลือราษฎรเป็นแผนงานที่ทางจังหวัดลพบุรีนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการเนี่ยได้มอบหมายให้กรมชลประทานมาสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยกระแทกครับในบริเวณพื้นที่ของหน่วย ซึ่งจุน้ำได้ประมาณหนึ่งล้านลูกบาศก์แล้วในอนาคตข้างหน้าก็จะมีแผนที่จะขยายโครงการอีกเฟสหนึ่งซึ่งกักเก็บน้ำได้ในปริมาณใกล้เคียงกัน
ป่าทับลังกายังเป็นแหล่งผลิตมวลน้ำหยดแรกๆซึ่งไหลลงสู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วก็ป้อนน้ำลงไปสู่ด้านล่างจนกระทั่งออกอ่าวไทยในอนาคตข้างหน้าถ้าป่าพื้นนี้นะสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆแหล่งซับน้ำก็จะเพิ่มพูนขึ้นมาเรื่อยๆ
ทำพืชผสมผสานแล้วเนี่ยมันก็อยู่ได้อย่างสบายไม่มีเงินเราก็อยู่ได้ยังคิดว่าตอนนี้นะผมพอกินเรายังเก็บกินพืชผักผลไม้ที่มีอยู่ในสวนนี่ได้ไม่รู้นะตอนนี้ผมผมภูมิใจว่าเฉพาะผมเองผมไม่มีหนี้แล้วจากการทำแบบนี้ทำได้ครับไอ้นี่ได้ครับขอให้มีความตั้งใจจริงๆ
มันได้เวลาแล้วทุกคนต้องลุกขึ้นมาลงมือทำในที่ของคุณนั่นแหละเป็นหลุมขนมครกในแบบของคุณนั่นแหละ
รวมพลังทุกภาคส่วน หยุดท่วม หยุดแล้ง ลุ่มน้ำป่าสัก โครงการพลังคนสร้างสรรค์โลก รวมพลังตามรอยพ่อของแผ่นดิน ชักชวนคนไทยทุกคน ทุกภาคส่วน พัฒนาและฟื้นฟู ดิน น้ำ ป่า ในลุ่มน้ำป่าสัก ด้วยศาสตร์พระราชา และภูมิปัญญาท้องถิ่น เดินหน้าต่อปฏิบัติบูชา สิบแปดถึงยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ รวมพลังตามรอยพ่อของแผ่นดิน